สวัสดีค่ะถ่ายไปเรื่อยบายย่าเล็กนะคะ วันนี้ย่าเล็กก็จะพามากินผัดกะเพราเนื้อ เป็นร้านรถพ่วงที่แบบร้านธรรมดาแต่แบบอร่อยมาก เขาจะใช้พริกขี้หนูแห้ง ผัดแบบโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราจะกินรสชาติไหนเราสั่งเขาได้นะ แต่ย่าเล็กจะเป็นคนที่แบบกินไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย ร้านเขาก็จะอยู่ตรงหน้าศาลนะคะ หน้าศาลกลางจังหวัดชลบุรีนะคะ ถ้าใครมาก็แวะอุดหนุนได้นะเป็นร้านรถพ่วงแบบ เล็กๆ แต่รสชาติไม่เล็กนะจะอร่อยมากไปเราไปดูเขาผัดกันดีกว่าเนาะ นี่นะคะ ร้านที่ย่าเล็กมากินประจำนะ นี่ เดี๋ยว ร้านจะอยู่กับตรงข้ามศาลจังหวัดชลบุรีนะคะ มาวันนี้ ย่าเล็กก็สั่งผัดกะเพราเนื้อเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ชื่อร้านแม่ค้าชื่ออะไรนะจ๊ะ
ชื่อวิค่ะ
อันนี้ร้านพี่วินะคะ เขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ แต่ยังไม่เคยลองกินก๋วยเตี๋ยวเลย
เตี๋ยวก็อร่อยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย แต่ส่วนมากมาซื้อก็จะเป็นผัดกะเพราเนื้อที่แบบเด็ดมาก
ทานกับกะเพราเนื้อ
ใครมาชลบุรีแวะมาได้เลยนะคะ ร้านเล็กๆแต่รสชาติไม่เล็กนะจ๊ะ เดี๋ยวจะดูพี่วิเขาผัดนะ
ก็อีตึกตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นไงเขาเลิกไปแล้วมั้งป่านเนี้ย ร้านเล็กแต่ รสชาติไม่เล็กนะคะ
อันนี้ย่าเล็กจะกินแปลกคนอื่นนะ ใส่ก้านคะน้าด้วย
ค่ะ มันก็อร่อย
อร่อยมากขอบอกร้านนี้
ค่ะ พริกจะเป็นพริกแห้งนะคะ
อันนี้ก็ใช้พริกแห้งนะผัดแบบโบราณโบราณจ้ะ
ใช่ค่ะ พริกแห้งจะหอม นี่น้ำตาล กะเพราเราก็
ใส่จานนะคะกินนี่
ค่ะ ไข้หวัดใหญ่อะฉีดมาแล้วแต่โควิดฉีดมาแล้ว1
เรียบร้อย
เข็มที่เดือนหน้าอีก1 เข็ม
น่ากินไหมนี่
เออขอยาเบาหวานด้วยนะ ครั้งที่แล้วอะเขาไม่ให้มาเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ เพราะว่าอะไรมันดีก็ไม่รู้แหละแต่ฉันยังไม่ได้ให้หมอตรวจเลยอะ
เรียบร้อยค่ะ โอเคจ้าเราไปกินกันนะจ๊ะ อร่อย เยอะมากเต็มจานเลย แดงโซดาไม่หวานแก้วนึงค่ะ ฝากร้านหน่อยค่ะ พูดได้เลยจ้า
ฝากร้านหน่อยนะคะ ก็เจวินะคะ อยู่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีอยู่รถเข็นเนี่ยนะคะ รถพ่วงนะคะ มีความรถน้ำด้วยนะคะ
มาร้านนี้ ข้างร้านเขาก็จะมี
ค่ะ
รถน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ เบอร์โทรหน่อยจ้าเบอร์โทร
064-387-0321 นะคะ
โอเคร้านนี้อร่อยมากเลยจ้าให้เยอะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไป